Vlad and Niki.
คุณลุงฮะไอติมไม่มีแล้วครับ
อย่าเศร้าไปนายอยากมีการผจญภัยแสนหวานและเย็นไหมล่ะ
เย้
งั้นไปกัน
เร็วค่ะ
โอ้ดูสิไปกันเถอะ
ไปกันเลย
ว้าว
นี่มันสวรรค์หรือเปล่า
มันก็แค่ร้านไอติม
ผมอยากจะไปก่อนฮะ
มีรถมากมาย นายอยากไปทัศนศึกษาไหม ไปกันเถอะไง สวัสดีครับ
เรามีของเยอะเลยนะคะขนมสายไหมท็อปปิ้งมีเยอะเลยนะเลมอนเนดมิลค์เชคก็มีนะจ๊ะ
โอเคพวกใครก่อนดีปล่อยยิงชุบไหม
โอเค
มาสิ
เอายิงชุบ เย้ผมชนะฮะ
ไปกันเถอะ
คือผมอยากได้มิลค์เชคครับ
ได้เลยจ้ะแต่ว่าอยากจะทำเองหรือเปล่าล่ะ
อยากครับ ทำแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องปั่นฮะ โอ้ ทีนี้ก็ตาฉันนะ ดูสิมัชเมลโล่ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วฮะ เย้ อร่อยจุงเบยใช่
หนูอยากจะกินอะไรจ๊ะ
ไม่รู้ฮะ
เรามีทุกอย่างเลยนะ
ผมอยากกินพิซซ่าฮะ
โอ้พิซซ่าได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะผสมนี่ก่อนนะนี่ไงจ๊ะ
โอ้สีชมพู ใหญ่จุงเบย ว้าวมาตกแต่งขนมสายไหมกันเย้ ใส่กัมมี่แบร์ แล้วก็ใส่ไอติม ฉันมีรสสตรอเบอรี่ก็มีรสหมาฝรั่ง ใหญ่อะ ทีนี้พิซซ่าของเราก็พร้อมแล้วฮะ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะฉันชอบรสบลูเบอร์รี่แล้วก็องุ่น
เด็กๆน่าจะพอแล้วนะมาทำอะไรให้ลุงกันเถอะ
โอเค โอเคฮะ
ไปกันเถอะ มันเลือกยากนะ ลุงรู้แล้วลุงจะเอาแต่ละอัน
โอเคเลยครับ
ลุงจะเอารสสตรอเบอรี่
คุณลุงฮะได้แล้วฮะ
โอ้คริสขอบคุณนะ อ๋อ
ชอบไหมฮะคุณลุง
ชอบมันแบบ อร่อย
ขอบคุณนะคะที่พาเรามาที่นี่สนุกจัง
ด้วยความยินดีเด็ก
คุณลุงครับผมขอกินหน่อยดิ
ๆไม่
เฮ้ยมานี่นะ ไปเอาน้ำแข็งกันเถอะ ว้าวนี่คือหิมะ
สวัสดีคริสนายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังทำหิมะของจริง โอ้ มาแกล้งแม่กันโอเค
ลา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 
แม่ครับแม่ครับ
กำลังมาจ้า
ลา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 มาทำกันเถอะ
เย้โอเคอย่ากังวลไป ว้าว โอ้ โอ้ลูกของฉัน
ชาสำหรับคุณค่ะชาสำหรับคุณค่ะขอบคุณ นี่ค่ะคุณบลาว ชาค่ะ โอ้คุณบลาวคุณกำลังมีไข้หมวกผ้าพันคอฉันคิดว่าคุณต้องการชาร้อนสักหน่อย โอ้ฉันเห็นว่าคุณกำลังดีขึ้น โอ้
โอ้
โอ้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  สนีกเกอร์บนน้ำแข็งโอ้ย แม่ชอบมันนะ มาเล่นบอลกัน
บอล เย้ ฉันชอบบอล
โอ้ย โอ้ นั่นน้ำแข็งป๊อปคอร์นเหรอคริส
โอ้
โอ้ลูกของฉันคริสได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว
อาหารกลางวันเย้ เกิดอะไรขึ้นกับรถของฉัน มันไม่ได้ผลไอเดีย แม่ครับมันสนุกมากมาทำ ice cream กันเถอะ
ice cream สตรอเบอรี่อ้าว โอ้ ice cream บลูเบอรี่ เย้
ice cream
อ้าวนี่ ถ้าช่วยแม่เดี๋ยวแม่ให้กิน ice cream
โอเคครับแม่ โอ้ มาเริ่มกันเลย โอเค เย้ หวัดดีครับแม่ผมเสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะเอาไปเลย
ขอบคุณครับ อร่อยฮะ อร่อย
น้ำผลไม้โอ้ โอ้แอปเปิ้ล
อ๋อผมอยากกินน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ทั้งหมดเป็นของแม่ ถ้าช่วยแม่ทำงานเดี๋ยวแม่ให้กิน
โอเคครับแม่ แม่ครับแม่ผมทำเสร็จแล้ว
เก่งมากคริส
อร่อย
อ๋อฉันชอบเทียน หา ไม่ได้ผลเลยอ่ะโอ้ ฉันอยากได้อีก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคริสช่วยแม่หน่อยสิ
ได้ครับ ผมช่วยเอง เสร็จแล้ว
ว้าว <laughs> ได้แล้วขอบคุณนะมาเล่นกันเถอะ
เตะบอลกันครับ
เต้นเต้น โอ้โอ เต้นเต้น ฮะ โอ้ ขอมือหน่อยคริสขอบคุณที่ช่วยนะเล่นให้สนุกเลย